สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้ วิชา coding นะครับ เราเรียนกันในเรื่อง คนที่ใช่สไลด์ที่ชอบนะครับ ในบทที่ห้านะครับ นักเรียนสามารถดู เนื้อหาได้จากคลิปการสอนนี้และในหนังสือเรียนได้เลยนะครับ สำรวจความรู้ก่อนเรียนกันก่อนนะครับนักเรียน อ่า ข้อหนึ่ง สิ่งใดต่อไปนี้ที่พบในงานนำเสนอครับ หนึ่ง ข้อความ สอง ตาราง สาม วิดีโอ สี่ ภาพ ห้า ภาพเคลื่อนไหว และ หก แผนภาพ ข้อที่สองนะครับ สิ่งของในภาพต่อไปนี้แบ่งได้เป็นกี่กลุ่มกันครับนักเรียน และมีอะไรบ้าง นะจากรูปภาพนะครับ สามารถแบ่งได้เป็นกี่กลุ่ม ให้นักเรียนตอบลงใน สมุดเลยนะครับ ครับนักเรียนสำหรับจุดประสงค์ในบทเรียนนี้นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อหนึ่ง นำเสนอข้อมูลโดยใช้ซอฟต์แวร์ตามวัตถุประสงค์ ข้อสอง ประมวลผลข้อมูลอย่างง่าย วันแรกของการเปิดเทอมใหม่ คุณครูให้นักเรียนเตรียมงานนำเสนอกิจกรรมที่ทำในช่วงปิดเทอม โป้งและก้อยจึงปรึกษากันว่าจะทำการนำเสนอเรื่องไดโนเสาร์ที่ขอนแก่น เมื่อกลับถึงบ้านทั้งสองก็ช่วยกันคิดวิธีการนำเสนอ โดยแบบสร้างแบบจำลองทำจากดินเหนียวและกระดาษ ซึ่งต้องทำขนาดใหญ่มากก็เลยกลัวจะไม่ทัน เมื่อถึงบ้านโป้งและก้อยเห็นคุณแม่กำลังทำงานอยู่ ซึ่งคุณแม่กำลังเตรียมการ เตรียมงานนำเสนอเสร็จพอดี แม่จึงบอกว่าจะซ้อมนำเสนอเรื่องห้องน้ำอวกาศรุ่นใหม่ล่าสุด โป้งกับก้อยจึง ขอดูแม่นำเสนอ เกร็ดความรู้นะครับนักเรียน การขับถ่ายในอวกาศ นักบินที่อยู่ในสถานีอวกาศทั้งชายและหญิง จะต้องใช้ห้องน้ำเดียวกัน โดยนักบินจะปัสสาวะลงในท่อ หากต้องการอุจจาระก็ต้องขับถ่ายลงในโถ แต่ต้องรัดตัวเองเอาไว้นะครับ ไว้กับบริเวณโถ เพื่อควบคุมของเสียลงไปด้านล่างนะครับ จากนั้นของเสียจะถูกดูดไปเก็บไว้ และทำให้แห้ง แล้วถูกสลัดออกจากยาน ปล่อยให้เผาไหม้ในอวกาศครับ ส่วนวิธีการใช้ห้องน้ำอวกาศนักเรียนสามารถใช้โทรศัพท์สแกนดูจาก คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับแม่ก็ทำการนำเสนอซ้อมนำเสนอให้ทั้งสองดูนะครับ เรื่องห้องน้ำอวกาศแห่งอนาคต คุณแม่นำเสนองานได้ดีมากเลยครับ และคุณแม่ใช้อะไรในการสร้างงานนำเสนอล่ะครับ เรามาดูกันเลยซึ่งตัวอย่างโปรแกรมที่ใช้ในการนำเสนอนะครับ ก็มีโปรแกรม Microsoft PowerPoint โปรแกรม Google Slides Keynote นะครับ ในงานนำเสนอนะครับ จะประกอบด้วยสไลด์หลาย ๆ แผ่นรวมกัน เราสามารถเพิ่มข้อความและรูปภาพลงในสไลด์ทีละแผ่นได้ หากเราต้องการสร้างงานนำเสนอใหม่ เราก็คลิกที่ปุ่ม Blank Presentation โดยการเพิ่มสไลด์ใหม่นะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่ม New Slide นะครับ แล้วพิมพ์ข้อความลงไปได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มสไลด์นะครับ หากเราต้องการเพิ่มรูปภาพนะครับ ให้เรากดไปที่ไอคอน Picture นะครับ แล้วก็ทำการนำภาพเข้ามา ก็จะได้รูปภาพจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถกำหนดรูปแบบกำหนดการจัดหน้ารูปแบบของสไลด์ของเราได้นะครับ หรือที่เรียกว่า Layout ในการทำงานอย่าลืมบันทึกงานด้วยนะครับ งานนำเสนอที่ดีนะครับ ควรมีเฉพาะใจความสำคัญ มีข้อความที่สั้นไม่ยาวเกินไป และข้อความจะควรที่จะอ่านง่าย และมีขนาดที่ใหญ่ครับ ในการสร้างงานนำเสนองานนำเสนอสไลด์นะครับ เราสามารถเขียนข้อความเป็นข้อๆนะครับ เพื่อให้อ่านง่ายขึ้นนะครับ และมีการนำรูปภาพมาใส่เพื่อให้ข้อความนั้นเกิดการอธิบายที่ดูได้ง่ายขึ้นนะครับ และนำข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันมาไว้ด้วยกัน ภาพประกอบในสไลด์นะครับ ควรเกี่ยวข้องกับเนื้อหา สิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็ไม่ควรเอามาใส่เพิ่มเข้าไปในรูปภาพของเรานะครับในการจัดเรียงลำดับสไลด์นะครับ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกันควรอยู่ด้วยกันนะครับ เราสามารถจัดเรียงลำดับได้ที่การคลิกที่มุมมอง การเรียงลำดับหรือ Slide Sort นะครับ Sorter เพื่อแสดงสไลด์ทั้งหมดแล้วเราก็สามารถจัดเรียงเคลื่อนย้ายสไลด์ของเราได้นะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้วางสไลด์ให้มันอยู่ในจุดที่มันควรอยู่หรือว่าอยู่ในเนื้อหาที่มันเป็นเนื้อหาเดียวกันครับเราก็ทำการลากไปได้เลยนะครับ ลากไปยังตำแหน่งที่เราจะทำการสลับสไลด์ของมันนะครับ เพื่อให้มีความเหมาะสมและลำดับเนื้อหาที่ถูกต้องนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเราสามารถซ้อมการนำเสนอเหมือนกับโป้งและก้อยได้ครับ โดยวิธีการกดไปที่ปุ่มสไลด์โชว์ถ้าอยากถ้าเราต้องการให้สไลด์ของเรานั้นเลื่อนเข้ามาแบบช้าๆนะครับ ในการเปลี่ยนหน้า ให้เราไปที่เมนู Transition หรือการเปลี่ยน แล้วเลือกเอฟเฟกต์ที่ต้องการได้เลยครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ตามที่เราต้องการ ตามที่โปรแกรมกำหนดไว้ให้เรา คำถามร่วมคิดร่วมทำ ให้นักเรียนช่วยกันคิดนะครับว่าถ้าต้องการสร้างสไลด์เพื่อนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนของเรา เราจะสร้างกี่สไลด์ และมีข้อมูลอะไรบ้างครับ หลังจากที่โป้งและก้อยได้กลับไปทำสไลด์การนำเสนอเสร็จแล้วนะครับ ก็วันรุ่งขึ้นก็นำมา นำเสนอให้กับคุณครูและเพื่อนให้ได้รับชม กันนะครับที่โรงเรียน ซึ่งแต่ละกลุ่มมีรูปแบบการนำเสนอที่แตกต่างกัน ชวนคิดครับ นอกจากการนำเสนอของเพื่อนๆทั้งสี่กลุ่มนี้ นักเรียนคิดว่าเราสามารถนำเสนอด้วยวิธีการอื่น ได้อีกหรือไม่ อย่างไรครับ หลังจากทุกคนนำเสนอเสร็จแล้ว ครูได้ให้ทุกคนได้ร่วมกัน โหวตนะครับว่าชื่นชอบกลุ่มไหนมากที่สุด โดยวิธีการ เขียนเลขกลุ่มที่ชอบไว้บนสติกเกอร์ แล้วนำมาติดบนกระดาน ห้า นาทีผ่านไปทุกคนก็ร่วมกันลงคะแนนเสร็จเรียบร้อยครับ เอาสติกเกอร์มาแปะบนกระดานเรียบร้อย นักเรียนลองช่วยกันนับดูนะครับว่า แต่ละกลุ่มได้คะแนนเท่าไหร่ กลุ่มไหนได้คะแนนมากที่สุด จะเห็นได้ว่าคะแนนที่นำมาโหวตร่วมกันนั้น มีการรวมคะแนนที่กระจัดกระจายกันไป ทำให้ไม่สามารถนับคะแนนได้ อย่างรวดเร็วนะครับ ก็จึงนำเสนอวิธีการจัดกลุ่มเพื่อนำเสนอเพื่อสรุป ผลการโหวต จากนั้นเด็กๆก็ช่วยกันตีตารางนะครับ เขียนชื่อกลุ่มและหมายเลขกลุ่ม แล้วนำสติกเกอร์ที่ติดไปไว้ตั้งแต่แรกนั้น มาติดใหม่ลงในช่องตารางหมายเลขนะครับ ทำให้สามารถสรุปคะแนนได้ง่ายขึ้น และกลุ่มที่ได้คะแนนมากที่สุดนะครับ ก็คือกลุ่มสลัดร่มห่ม เพราะเล่าเรื่องได้สนุกและตื่นเต้นครับ คำสำคัญในวันนี้นะครับ นำเสนอ งานนำเสนอ และสไลด์ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับนักเรียน อย่างแรกเลย รูปแบบการนำเสนอ เช่น การนำเสนอปากเปล่า นำเสนอโดยใช้ซอฟต์แวร์ นำเสนอโดยใช้แบบจำลอง นำเสนอโดยใช้ป้ายนิเทศครับ สอง ตัวอย่างโปรแกรมที่ใช้ในการนำเสนอนะครับ เช่น Google Slide Microsoft PowerPoint และ Keynote อย่างที่สาม โปรแกรมนำเสนอประกอบด้วยสไลด์และเมนูคำสั่งต่างๆ ที่สามารถตกแต่งให้สวยงามได้ตามความสนใจครับ อย่างที่สี่ งานนำเสนอที่ดีนะครับ ควรจะแสดงเฉพาะใจความสำคัญ ใช้ข้อความที่สั้น กระชับ อาจเขียนได้เป็นข้อๆ เพื่อให้อ่านง่ายขึ้น โดยการใช้ภาพประกอบที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหา และมีการเรียงลำดับเนื้อหาให้เหมาะสม ห้า ก่อนการนำเสนอ ควรมีการซ้อมนำเสนอนะครับ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นในการนำเสนอจริง และสร้างความมั่นใจให้กับผู้นำเสนอด้วยครับ สุดท้าย การนำข้อมูลมาจัดเป็นกลุ่ม จะช่วยให้เห็นภาพรวมและสรุปผลได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเรื่องคนที่ใช่สไลด์ที่ชอบในบทที่ห้านี้ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ